อ้าวสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะเนาะ อ้าวพ่อมาแล้วมาแล้วเสียงผู้ใดมาฮ้องวอนวอนอยู่อ้าว
สวัสดีครับ
หวัดดีจันตายเฝ้า
เฮ็ดหยังแม่
เอาเฮ็ดหยังกะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่บ้าน
มาพี่มันแดดมาพี่โอ้ยผมไปหาเนี่ยแพ้แสงอุลตร้าไวโอเลต
อ้าวไปจังใดมาจังใดบัดนี้ไทย ไทยใดมาเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปจังใดมาจังใด
เอาอัน มาเอาเสื้อผ้าได้แม่มาถามข่าวพ่อใหญ่
อ๋อพ่อใหญ่ก็บ่อยู่ดอกจ้ะ
เนี่ยพ่อใหญ่ไปไส
ไปอันเศร้ามือเศร้าเกียร์เราอยู่พุ่นล่ะบ่อยู่สุขอยู่เศร้าดอก
เอ้ยอย่างว่าคือเฮ็ดแต่แนวเก่าถึงคือคันได้เล่นมือเล่นเกียร์แล้วคือบ่ห่วงยายเนาะบาดนี้
บ่อยู่ได้เบิดมื้อไปไสก็ไปได้ว่าแต่มีขี้มือให้เล่นให้งมให้ซาว อยู่ไสก็อยู่ได้
แต่ยานเพิ่นลงแต่คลิปพอลี่ลงคลิปมานี่ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ด
มีแต่บั้งไฟ
เออแม่
โอ้บ่ได้เฮ็ดอยู่นี่ตินี่
บ่อยู่อั่น
ไปเฮ็ดอยู่พุ่นบ้าน
เพราะว่าเพิ่นเอาแนวอัดไปไว้บ้านพ่อใหญ่ลีพู้น
โอ
โอ้
เอาไป้จูดใส่บาดนี่เฮ็ดแล้ว
เอ้าบอสว่ากันนี่เด้ข้างโดมบ่ให้ไปไสเจ้าเฮ็ดแล้ว <clears throat> เจ้าอยากจูดกันนี่ จูดอยู่นี่ข้างโดมนี่
คันจูดแล้วอย่าให้มันยากกว่ายบ้านเด้อมันสิตกจริงเงินเพิ่นอีกคันจูดนั่น
<laughs> พ่อใหญ่บ้านก็มาเอาพากันไปจั่งใดมาจั่งใด
ได้ได้อันนี้ก็เฮ็ดวางไปอยู่บ้านวังหันฝนตกก็เลยอันได้อึ่งได้หลายก็ได้ว่าคือพอลองเฮ็ดปลาแดกอึ่งมื้อกันนะสนุกว่าพ่อใหญ่เรามักอึ่งเรากินปิ้งอึ่ง
เออ อาๆ
ก็เลยเดี๋ยวมาฝาก
ก็ได้เอามาฝากพ่อใหญ่พอดีก็ได้
ๆโอ
มาฝาก้มันแม่
มาถามหามาถามข่าวนำเป็นไดผู้เฒ่าอยู่จั่งใดซั่นน่ะ
พ่อโต้งกับแม่ปีน้ำกับมาฝากพ่อใหญ่น้ำกับแม่น้อยนี่แหละ
อืม อาขอบคุณค่ะอุปลาแดกอึ่ง
อืมครับครับ
เออปลาแดกอึ้
ปลาแดกอึ่ง
บ่
อืมนี่พี่น้องขอบคุณค่ะ
ง
ครับ
ขอบคุณ
บ่ได้ไปบ้านได้ติแม่นี่
อยากไป อยากไป
เอาคือบ่ไป
อยากไปคือบ่ไป
บ่กล้าขึ้นรถโดยสาร
เอา
กากซาก
รถ
ฮะ
อยู่นี่กากซากอยู่นี่แม่กากซากอยู่
อยู่นี่แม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 ่คันใดก็เขี่ยวจะเป็นรถบัสก็มี
เอาว่าจั่งซั้นบ่
แม่รถบัสก็มีเรียกเอาคันใด
กากซากอยู่นี่บ่หน่อยคันได้กากซากอยู่นี่รถน่ะ
กุญแจก็มีอยู่นี่เดะแต่ว่าเอาอีหลีเดะเนาะ
รถบ่ รถบ่อึดแม่มันยังสิไปขี่โดยสาร
หลายกว่าเขาขายอยู่ศูนย์โชว์รูมมันพุ่นได้รถมีทุกยี่ห้ออยู่นี่
อืม นอนเฝ้าอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ไปบ่ได้คือว่าล่ะ
โอ้ย
อืม เอาเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงสำบายดี
ครับผมอยู่ดีมีแห้งสำบายดี
อยู่จั่งใดกินจั่งใด
เล่นงานอ้อยช่วงทำงานโรงงานน้ำตาลคือเก่าล่ะ
อั่นเบิ่งคลิปมื้อใดคือบ่พากันอยู่สุขอยู่เซาแท้
เอาอยู่บ่ได้
พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไป
อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้
อืม
อยู่บ่ได้เพราะว่าคันอยู่บ้านนั่นโควิดสิไปหาเฮาต้องลงทงลง
ครับพี่น้อง แม่น
เออเพราะว่ามันมันบ่มักแดด
ทาไปหันไปนี่
แม่น
เนาะ
โอ้ยโควิดบ่มักแดดเฮาต้องไป
เอาต้องไปตากแดดเบิ่งที่ผมผม
เออ
ตากแดด
ผมบ่ได้อยู่ซื่อเด้ผมอยู่
อืม
คันผมมีเวียกเฮ็ดผมสิไปนั่งตากแดดทันทีเลย
โอ้ มื้อหนึ่งเห็นเฮ็ดจั่งใดแมงดาคือโพดคือโพแท้
ไปสอนแม่เอ๋ยไปสอน
ไปสอน
ไปสอนเอาหวิงสอนเอาเนาะไปลองหวบก็ได้แต่ว่าเขาเจ้าไป
ไปลองครับ
เออ
ไต่ก็ได้อยู่บ้านแมงดาหลาย
ป๊าดสะออนหายซั้นดอก
เขาเจ้าไปไต่มื้อนึงพ่อใหญ่หวังว่าได้สามสิบกว่าตัวเขาเจ้าไปไต่
นี่ลงทุนนี่ไปขอเงินบอดซื้อหลอดนี่
อิหยัง
พันห้านี่ได้กินได้กินสามโตหนึ่งนั่น
ทำแมงดาบ่สามตัว
แมงดาน่ะ
แถมแมงดาอ่อนอีกต่างหาก <laughs> ฮะ
ใช่อยู่ว่าแมงบักพริกนะ แมงบักพริกสามตัว
แมงบักพริกก็หลายโพดแมงบักพริกน่ะ
โอ้ย
เอาพากันได้หว่านข้าวหว่านน้ำไป
วานแล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้แม่ว่า
ฝน
ยอดเอายอดเอาปีนี้
ยอดเอา
เออฝนดีตัว
ยอดเอา
ครับจังว่าสิได้มาวานซอยพ่อใหญ่บ่ซั่นเด้พ่อใหญ่โต
ให้อยู่ เราวานแล้วแล้ว
ฮะ
เราวานแล้วแล้ว
เอาเขาบ่ถามว่าซั่น
เดี๋ยวตั้งแต่เดี๋ยวตั้งแต่ทั้งใต้อัน
นิดเดียวนะ
ใต้กระท่อมเขาลงไปนั่นลดลงบ่ได้แต่ว่าหน้าเรา
โอ้
อืม
น่ะเราวานแล้วแล้วถามยายแล้วถามวานแล้วแล้ว
โอ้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 
เอาอิถามอีหลีไปจั่งหยังมาจั่งใด
มาเอาอันเสื้อผ้าอยู่เทิงรถ
มาเอาเหล็ก
อัน มาเอาเสื้อผ้าที่ชุดอาจารย์ใต้นี่อยู่เทิงรถก็เลยมาเอาไปไว้มาเอาเหล็กไปเฮ็ดรถหกล้อ
อ๋อ
เฮ็ดอยู่ในเสือที่เก็บมาเก็บแกงสู้กันกินตั้งแต่ตั้งแต่มือเอารถมาจอดมาได้
โอ้
เอารถ
แม่
เอา
มาจอดบ่ทันได้เอาแม่ของอยู่
หมู่เขาไปหาเห็ดอยู่โคกคือสิมาหาอยู่
หาย
ผมหากิ
<laughs>
ทั้งรถ
นง่าย ผมเป็นคนหากินง่าย
มาเอาชุดชุดรำก่อนลังลังนี่มื้อนั้นเพิ่นอันเด็กน้อยลงชุดนั่นบ่ลง
ครับ เอาลงซาก
อืม
บัดนี้ยายดมเราบ่ได้อยู่ยายดมเราไปไว้เฮียนให้เลย
อืม
เออ
สิมาเอาไปซักบ่มันเต็มกะลังแล้วติเฮ็ดก็ได้ ว่านั้นได้
โอ้ยบ่แม่โดมเลาสิเบิ่งให้ดีอยู่ติ
บอกเราเปิดเบิ่งอยู่เจ้าเปิดเบิ่งให้ข่อยดูมันเป็นใดเปิดเบิ่งแล้วมัน
อืม
เฮ็ดมีแต่ดอกน้อยๆเองดอกก็ซั่น <laughs> ก็เลยแวะมาเล่นซื่อๆมาถามข่าว
อัน แม่เฒ่าจานตายเฮาสิไปหาอยู่หากินจั่งใดไคเดะพวกเจ้าคนทุ่งคนท่าอยู่
แม่เอ้ยคนตรงคนตาก็หากินได้ซ้ำนั่น ก็สู้ๆกันไปล่ะน่ะสู้ๆกันไป
โอ้ สู้สู้สู้เดี๋ยวก็พ้นเดี๋ยวก็ผ่านดอก
แม่นบ่ล่ะ
คิดว่า
เพราะเดี๋ยวพ่อพ่ออยู่นี่พ่อใหญ่ได้ไปหาป่าบ่
บ่แหล้วไปหาหยังก็บ่ได้มันบ่ถูก
อื
ว่าบึงเพิ่นก็ปล่อยน้ำแหมน้ำมันแห้ง
ม
โอ้อันบึ้งคางอันบ้านหลังใหญ่บ่
วัดน่ะอืมเพิ่นปล่อยน้ำเดะ
โอ้เพิ่นสิกลเพิ่นสิกลหนองอีก
รถทำงานอยู่นั่นแตกวื่นๆ
โอ้
เป็น
แสดงว่าขุดก่อนนั้นมัน
เออ
ขุดบ่แล้วบัดนี้น้ำมาก่อน
โอ้เพิ่นกลอีก
เออ วันนี้เป็นแกรนด์แคนยอนแล้วเป็นเกาะเป็นดอนเป็นดอนอยู่น่ะน้ำมันบก
อื ม
เป็นท่านเนาะ
มื้อหนึ่งอันนั้นเด้อีรอบเราไปกู้มาไว้มีแต่งูเต็มรอบอยู่อันละสองละสามพู้น
อุ้ย
แต่รู้ตัวผู้เฒ่านะเฮ็ดบาปเฮ็ดเวียนเลย
อือ งูอันมันอยู่เทิงโคกแหม
เอองูเข้ารอบ
แม่น
โอ้ยเนาะอีพ่อก็ได้
ก็เลยเซาไปเทิงย้านงูเทิงมันบ่ถูก
อืม
อืม
บัดแน่ถามข่าวอีพ่อโต้งคือว่าพ่อได้กินอยู่ว่าซั่น
เอ้าถามพ่อโต้งมื้อใดเลาก็ได้มื้อนั้น
เราได้เราว่าเราได้ถามยายก็ว่ามื้อเช้าก็ได้เพราะได้เฮ็ดน้ำขนม
มื้อเช้าก็ถามยายว่าซั้น
ครับอืม
เออยายว่าเขาเอาไปเบิดแล้วว่าซั้น
เพราะเฮ็ดน้ำขนมซั่น
ครับอืม
อืม
เพราะว่าถามยายแม่ แม่นพอเราไปใส่พอได้กินพอได้อยู่มื้อเช้าก็ได้มาเฮ็ดน้ำขนมอยู่ว่าซั่นล่ะว่า
อืม อืม
อืม
แสดงว่าผู้หมานผู้บ่เนาะ
โอ้ยเนาะ
ประมาณ
พ่อใหญ่โต้งเราหมานอยู่แล้ว
แม่นแม่น เออ
หมู่บ่ได้เราก็ได้
เป็นตรง
พ่อใหญ่นี่ยากอยู่ดอก
พ่อใหญ่ย่างได้กับปากกระเดือดสามที่โตมาต้มป่น
เออ เอาเนี่ยโอ้อันนี้จันมันตินี่เรื่องนี้
อันนี้ล่ะจั่นไม้อัดนี่ผู้ใดก็ว่าพ่อใหญ่มันสิคุ้มค่าเจ้าเฮ็ดบ่
ว่าจะได้เอาไปได้ไหม
ไปถูกน้ำมันก็อืดเบิดถ่อนตัวหลุดออกจากตะปูถ่อนตัว
มันถือน้ำมันก็พุ่งตัวเนาะ
โอ้ย
น้ำมันก็หนักตัว
ผู้ใดก็บวกเลาบ่ได้ดอก
<laughs>
ผู้หนักกันนะ
ผมมาสู้นะแบบแม่ผมมาสู้
<laughs>
ผมมาสู้นะโอ้ยพ่อเอ้ย
ต้องรอบน้อยๆเอาด่างเขียวก็ด่างอันนั่นเฮ็ดเอาก็เนาะด่าง
เนี่ย
อืม
ด่างด่างอิหยังก็พระเจ้าเอิ้นหยังไข่ตะไคร่นั่น
โอ้ตาไคร้
นั่นล่ะเฮ็ดเอา
อ่ะ
อืม
ตุ้มกุ้งก็ถูกบ่แม่นบ่พากันเห็นยามกุ้งยามหยังโอ
ครับ
แม่นได้พอได้กินอยู่เฮ็
้ย
ก็ได้กิน
ดหยังพอพอได้กินนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าได้ขายเฮ็ด
ก็ได้กินอยู่แม่
โอ้เอาล่ะก็พอเราบ่ได้เออพอเราบ่ได้ซื้อเนาะ
ก็พอได้ซื้อได้บ่ได้ซื้อได้นี่ ก็
อืม
ชวนกันบักหอยเสลีจังซี่ก็พากันไปอยากก็พากันไป
บ่ค่อยก็ไปหาได้แม่
หาลงทงลงทา
บ่มีเห็ดบ่
เฮ็ด
เฮ็ดมันบ่มีมันบ่เกิดเนาะ
ช่วง
เอาว่างหันเขาไต่แมงกอกมีบ่ทางบ้าน
หมู่ข่อยไปไต่อยู่สองมื้อมันมีแต่มันมันสิบ่ออกทุกมื้อเดะแมงกอกมันสิออกบางสองสามมื้อหมู่ข่อยได้กินอยู่
แม่งกอกมีบางหัวปี มันออกเป็นย่ามออกเป็นชุดออกเป็นชุด ออกเป็นชุดพอได้
อืมอืมอืม
พอได้กินอยู่แมงกอกน่ะตอนนั้น
กินอยู่
มื้อ
แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้กินแล้วบ่มีหยังน่ะ
มื้อหนึ่ง เก๋สุภัตตาเพิ่นไปเพิ่นว่าเพิ่นได้แปดกิโล
แม่งกอกอ่ะ
แม่น
ไปไปทางใดเพิ่นไปเพิ่น
ไปทางบ้านเขื่อนเพิ่นว่าทางนี้
โอ้แม่นมันหม้องมันออกคักๆกันน่ะหม้อง
อืม บัดนี้
โอ้เออวันเคลื่อนนี่มันเป็นป้าอ้อยตัวบ้าง
แม่นป่าอ้อยล่ะป่าอ้อยป่ามัน
อืม
อืม
มื้อรุ่นมาปลุกลูกเพิ่นไป ฉันว่าสิไปนำเขา
เออ
ฉันเลยโทรถามปุกลุกห้าหกทุ่มปุกลุกได้จักโต
อืม
หัวแต่ได้สี่โตแม่ดีแล้วแม่บ่มานางใกล้สิตายแล้วแม่เอ
มันเป็นน้ำมือ้
ยเพิ่น
มันออกเป็นบางมือตัว
มือ หมู่ข่อยไปคือกันมือสิบ่ออกนี่มิด
อืม
อืม
มือไปมือนั่นนั่นโคมกันเป็นคู่เป็นคู่มันออกดึกๆห้าทุ่มหกทุ่มมันยังค่อยออก
อืม เออ
เดี๋ยวค่อยออกได้ไหม
เก๋สุภัตตามื้อนั้นเพิ่นได้มีแต่แม่ไข่เนาะก็เลยคิดมันนำเพิ่นว่าสิไปเขาบัดบ่มารับ
เดี๋ยวค่อยออก อื ม
ทอดแซ่บแซ่บ
ผู้ใดน้อส่งมาให้ได้กินอยู่มื้อนั้น
อื
อืม
ม
อืมผู้ใดน้อ
มันนี่พ่อใหญ่นี่ค่ำมันได้ค่อยมาบ่านี่หรือแล้วแต่ซุง
สี่ห้าโมงพู้นแหล้วมื้อนี้มื้อวานเพิ่นก็ เพิ่นบ่รู้ว่าลูกแพรสิมาหามื้อวานนี่
อื
โอ
ม
อ่ามาแล้วเขาบ่พ้อเขาก็เลยกลับ
้ อ๋ออ๋อ
ก็ว่าสิมากินข้าวแลงนำกันมื้อวานก็ว่าลูกแพรว่าบ่มาดอกสิเปลี่ยนมามื้อนี้ตอนตอนแลง
โอ
อืม้
ยแพ้สิมาเล่นน้ำพ่อใหญ่อืม
เออ บัดนี้ รับรู้แล้วล่ะแต่ว่าจักสิ
จักสิมายามใด
จักสิรับทราบบ่
จัก จักสิ
<laughs> รับรู้แล้วแต่ว่าจักสิรับทราบบ่
เออ แต่อัน อันใดก็บ่สำคัญเท่ามือกับ่ขี้เกียจ
แม นแม่
โอ
ตอนนี้
ก็ได้ ก็ได้บายเขาแล้วลืมสู่
เออ้ เออ
โอ้
อย่าง
ข้าวบ่กินก็ได้บัดเซาเฮ็ดพู้นแล้วค่อยเมื่อยแอ้
อ่ะ
เออ
โอ้ยพอเอ้ยอย่าห่วงมันนะมันเด้อบังไฟมันเมียเด้
แล้แอ้แล้มา
เออ
อืม
แต่ว่าเราเห็นฝีมือเด้ผมผมย่างมาเบิ่งครับหาบังไฟเราเหลาไปงามๆเนี่ย
เออ
เออ
ลอยเอาเมื่อซะว่าจักอัน
โอ้ยได้สิเฮ็ดหยังจะเศร้าเศร้าจะไปเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดบั้งไฟบ่ต้องดอก
เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
เออ
มันบ่ได้เฮ็ดอีหยังกันเฮ็ดบั้งไฟนี่คือบ่ใหญ่ไอ้บ่ใหญ่แล้วเฮ็ดผู้เดียวซะ
เออแม่น
เออ
อืมอันหัวหน้าว่าอันผมบ่อนุญาตให้เจ้าไปไส
โอ
เออ
เจ้าอ้ยากเฮ็ดเจ้าอยากเล่นเจ้าเฮ็ดเล่นอยู่บ้านเจ้าของนี่ถ้าไปติดมาแล้วมันยากเลาว่าเอาบ่ฟังเด้เฒ่าแล้วว่าซั้น
เออ เออ แม่น
อืมอืม
แม่นแม่น
เออ อย่า
หัวหน้าหัวหน้า
สุขภาพสุขภาพมันบ่คือจั่งคนหนุ่มเด้
อืม แม่น
หัวหน้าเราเป็นห่วง
ผู้เนอะผู้คนหนุ่มนี่ส่ำใดหนึ่งเขาก็สิ
โอ้โอ้เหี้ยเข้าตา
โอ้ยเหียนั่นแหล้วลองเบิ่งกันแล้ว
นะครับพี่น้อง
โอ้
แต่แต่
ย
มาเอาของมาเอาของก็ได้
มาแวะเอาของอยู่กระท่อมมันล่ะ
อยู่กับทอมก็ได้
อืม
ไปแบบบ่ได้เมียนของเนาะ
มาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อใหญ่
เอ้า
นะครับคิดฮอดคิดถึง
บ่คิดสิมาเฮ็ดกระท่อมใหม่อีกติ
เพิ่นสร้างเรือนไว้หลังบักใหญ่มีแต่ขึ้นอยู่เทิงเรือนนั่นล่ะ
เพิ่นเฮ็ดเฮียนตัว
ติ
บัดนี้
ครับ
เรือนหลังใหญ่ๆ
เฮ็ดนำมันไงเลย
เอาก็สิเป็นของจานตายกับแม่เผาตัวเนี่ย
<laughs> อันนั้นล่ะก็สิประมาณนั้นล่ะ
สิมีวาสนาได้อยู่บ่ มันสิบ่ได้ร่ำง่ายซั่นเด้อเดี๋ยวนี้
<laughs> คันบ่แม่นคันสมมุติว่าได้ลำน่ะก็สิมาอยู่หั่นล่ะ
เออ ก็มีอยู่หั่น
เออโอ้สำบายแล้วบัดนี้ฝนตกฝนรินฟ้าลมฝนก็บ่ได้เงิด
แต่ว่าคัน แม่ น
ครับ
บัดนี้
ว่า
บัดนี้คันสมมุติว่าบ่ได้ลำมันก็สิ
จะสิอยู่อยู่
จบเท่านั้นแหล้วติ
ก็สิ
เฮียนพุ่นล่ะเจ้ากัน
อยู่เรือนพู้นแหล้ว
ปีหน้าพู้นละ
เรือนเจ้าของพู้นล่ะ
ฮะ
ฉันคิดว่าปีหน้าพู้นล่ะคือ
โอ้คือว่าพี่
ฤดูกาลหน้าพู้นล่ะ
โอ้
อือ
ก็สิแล้วซ้ำนี่ดูดูคือ ดูดูกันหนาก็บ่เป็นหยังขอให้ได้ร่ำขอให้
แม่น
แม
โรคภัยไข้เจ็บมั่นสุหนี
นขอแต่
แม่นแม่นค่อยมัน
จาก
ขอแต่ถ้าเราได้อย่าเป็นอิหยัง
เออให้มันหนีเนาะ
เนี่ย
ให้มีกำ
เออ
ให้ให้มันเซามันเซา
ให้มีสุขภาพแข็งแรงอะนะ
พี่น้องเอฟซีเฮาพี่น้องเฮาผู้อยู่ทางไกลทางไกลเอื้อยอ้ายน้องนุ่งเฮาก็สิได้ทำมาหากิน
ให้สุขภาพแข็งแรง
แม่นเดือดร้อนไปเบิดเนาะตอนนี้อือ
ชีวิตก็สิได้ปลอดภัยขึ้น
แม่นแท้
ทอกทุกๆคนก็สิได้ทำมาหากินก็สิได้
ซุมื้อนี้เป็นซุมื้อสังคมหน้ากากเดะหันหน้า
นะครับ ครับ แม่น
แม่น
ใส่หน้ากากหันหากัน
ถ้าสิว่าตื่นตื่นเช้าขึ้นมาอันดับแรกนี่สิจับอันนี้มาไว้โลดนี่
เออ เจ้าย้านข้อยข้อยก็ย้านเจ้า
ไว้ เออ คัน
เออ
บ่แม่นว่าเจ้าของสิย้านเพิ่นเพิ่นก็ย้านเจ้าของคือกันก็ยังว่า
ก็ย้าน
พี่น้องเฮาคือกันนะครับ
ต่างคนน่ะ
เออ
พี่น้องเฮาก็รักษาสุขภาพนะครับรักษาสุขภาพได้ร่ำซาก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะขอให้ได้ร่ำนะ
อืม ว่าแต่จ้าว่าแม่นได้ลำอืม
ขอแต่ได้ลำ
คือถ่าได้นะบ่ร่ำถ่าได้ถ่างานเจ้าภาพคือถ่าทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น แม่น เออเจ้าภาพก็ท่าเราแหน่
แม่นครับถ่าพันถ่ากัน
ต่างคนต่างทากัน
นะครับพันถ่ากันนะครับพี่น้องดีใจนะครับคันว่ามีความหวังโดนมันได้ก็สิถ่า
เออ อา อา
เนาะแม่นุ่ยเนาะแม่ครับโดนมันได้ก็สิ
แม่นค่ะแม่นว่าแต่เรามีความหวังนั่นล่ะ
แล้วก็ขอแต่เอฟซีบ่ถิ่มบ่ปาทีมงาน
แม่ขอให้มีความหวัง แม่นครับ
เออ
เฮาเนาะ
ช่วงนี้
ทีม
แม่น
ก็เบิ่งคลิปพ่อใหญ่แหน่
งานเฮา
อืม
คลิปผู้นั้นผู้นี้ช่วยให้กำลังใจเนาะ
เบิ่ง คลิปของทั้งหัวหน้าแหน่ทั้งช่องใหญ่ทั้งช่องเล็กๆน้อยๆติดปิดตีปีพี่น้องเฮาก็ให้กำลังแรงใจก็ขอบคุณนะครับพี่น้องขอบคุณอีหลี
อา จ้ะ ค่ะ
อ่าขอบคุณทุกคอมเมนต์
เอามื้อนี้ก็ขอบคุณจานตายกับแม่เผาเด้อสำหรับ
ครับผม ครับ
เนี่ย
ปลาแดกอึ
สมมือ
ๆๆๆๆปลาแดก
่ง
สมมือ
อึ่งส้มอึ่ง
สมมือ
มันก็เฮ็ดจังซี่ดอก
แต่ว่าต้องปิ้งก่อนเด้บ่แม่นอันนี้คือพ่อใหญ่หวังเด้
แม่พยาบาลเราจำแล้วดิ
พ่อใหญ่หวังเลาจำโลดเลาได้ขึ้นชื่อว่าปลาแดกเลาจำโลดเด้พ่อใหญ่หวัง
แล้ว ครับเอ้าคลิปนี้
เอา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณจานตายขอบคุณแม่เผาสำหรับของฝากมื้อ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม
ครับ
เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสำบายดีค่ะ
ครับ